อ๋อสวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งราคาควายอยู่ที่ตลาด ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ อ๋อเพิ่น
โอ้ย
อ๋อ แพงลูกคนครับ มาสิพาแฟนเพจแฟนคลับไปเช็ค ราคางัวกับนายห้อยนางห้อยเพิ่นให้นะครับเนาะ
ไอ้พญานาค ไปแล้วมาสู้ขึ้น สู้ขึ้นลูกผู้ตุ
นี่จังได
ก้อนบ่มีจะน้ำม่วง ผมไปห้องขี้เล็กน่ะไกล ก้อนขี้เล็กนั่น นั่นละผู้งานขี้เล็กนั่นนะอยู่ห้องพอดีละ
ควายแม่ลูกลูกผู้นะครับเด้อ
แม่ลูกต้องหา
โอ้แม่ แม่เพิ่นตัวใหญ่นะครับเด้อแม่เพิ่น
สองพันหา
สองหมื่นห้าท่าน
ต่อได้
ต่อได้คือเก่านางห้อยวะ โอ้ย แต่แม่เพิ่นนี่ความสูงอยู่ที่
ขี้เล็กนั่นนะงานขี้เล็ก
ร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเด้อ ใกล้เคียงครับร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ด เอามาจะครบครับเนี่ย มาเนี่ย
สอง
สอง
ต้นเศร้าหก
สองคม นี่ลูกแรกนะครับเนาะ
แม่ลูกแรก
โอ้ไม่ผูเขาแม่แล้วครับเนี่ย
แม่
ลูกแม่ให้ลูกผูนะ
แม่
แม่แล้วครับเนาะ มีอยู่สองคม งัวงัวมีวะครับ
มีอยู่อยู่
แม่ลูกบ่ให้จังไหนเนาะ
แม่แม่ลูกเล่
แม่ลูกเรีย
จบผักมวนไปเบิ่งหลงผมจุค่าไง
ตัวนี้ขาใหญ่พุ่นอ่ะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวจะพากลับไปเบิ่งงัวเล่เลยครับแล้ว แม่ลูกลูกผู้ของลูกแม่เนาะ
แม่
ลูกแม่นะครับเนาะ อันนี้ลูกแรกนะครับแล้วควายแม่แม่ลูกคมนี่ เอาย้ำราคาอีกทีนึงไหมครับ แม่ลูกคมนี่
ห้า ต่อรองได้
นี่สองห้าครับผมต่อรองได้คือเก่า อันนี้สองหก
ต่อได้
ต่อรองได้คือเก่า ชื่อเบอร์โทรได้เนาะ
มีรถบัสมีรถรับส่งร้อยกิโลหรือห้าสิบกิโลก็ได้
ไม่รู้ ร้อยกิโล
สิบกิโลก็ได้
ครับผม ส่งให้ได้นะครับแล้วไม่ได้ ราคาก็จัง ทักมาโทรมา เบอร์โทรเจ้าบ่มีเนาะ
อยู่ตลาดเลย
ครับผมมาตลาดให้ว่าโทรหาคนถ่ายคลิปก็ได้ด้วยครับ
ร้านอยู่ในตลาดเลย ร้านตลาด
ครับผม ตามอยู่ตลาดเนี่ยครับตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนี่ครับ อยู่ตำบลคำเตยเลยเนาะครับเนาะติดถนนใหญ่ มีอยู่สองโค้งครับ เห็นเดาอยู่ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัว พันอยู่เอ้ที่ตลาดงัวเนาะครับเนาะใกล้ๆกันนี่ครับนี่ นั่นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถามควายให้ เบิ่งได้หลายตัวกันครับฮะมันหมายนะครับเนาะ
เออ
เบอร์โทรนี่ก็โอ้ย
เอาน้ำเนี่ย
นี่แหละนะคะกะโอ้นี่ลูกแม่พร้อมครับนี่ ความสูงกับเพื่อนแหละครับ ร้อยสามสิบห้าบวกกันไปถึงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เนาะ ทางคนไม่หอยคนต่อรองกันครับ เมื่อหน่อยนะครับเนาะตามท้องตลาดเนี่ยครับ ดอนนี่มีมีแต่ตัวผู้นะครับเนาะ ควายดอนมีแต่ตัวผู้ครับ มาเป็นยังไง เดี๋ยวสิถามให้ เอฟ ซี ฟังนะครับเนาะ ว่าจะได้ตนจะได้ตัวของเพิ่นหลายซ้ำใด นี่ควายสาวซ้ำน้อยครับ สาวซ้ำน้อยของแท้เลยครับเนี่ย ราคาหลายปานใดเดี๋ยวสิถามนางห้อยเพิ่นให้นะครับเนาะ ราคาหลายปานใดครับสาวซ้ำน้อยแม่นี่
อยากได้หมื่นเจ็ดจ้ะ
อยากได้หมื่นเจ็ดนาะครับเนาะ
อืม
เอามาจากตัวครับนี่
นั่นสอง
สองเนาะ แม่เหรอครับ
ตัวแม่เบิดจ้ะ
แม่เบิดนะครับเนาะ
รถ
แต่ละตัวนี่หลายปานใดครับ
ตัวละหมื่นเจ็ดคือกันจ้ะ
ตัวละหมื่นเจ็ดคือกันนะครับเนาะ
จ้ะต่อรองได้
ครับต่อรองได้คือเก่าท่านนางห้อยวะ เพิ่นให้ต่อรองกันนะครับมันให้ต่อรองถือได้ครับลดลดให้พร้อมเนาะครับเนาะ
ลดให้พร้อม
<laughs> นางห้อยเพิ่นรับประกันครับว่าลดให้ได้อยู่ เนาะ ฝากเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกเจ็ดเจ็ด
แปดหกเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง ครับนี่จะสาวซ้ำน้อยครับเนี่ย สาวซ้ำน้อยสาวอ้อๆพร้อมครับ นี่นะครับนะ หลายตัวอยู่คนออกมา หาหกตัวนะครับ บรรยากาศภายในตลาด ควายนะครับเนาะตำบลคำเตย นี่ครับมีเท่านี้แหละครับควายก็ได้บ่หลายนะครับเนาะ
โอ้ยเจ้าซื้อกล้วยกล้าซื้อกล้วย
ขึ้นมาอยากได้ก็จังทักมานะครับเนาะ จังทายทำให้เบิ่งแล้วเบอร์โทรก็ขอให้แล้ว ต่อรองได้ชั่วโมงทุกวันนะครับในด้านจัดส่งก็คุยกันได้ครับ
ขายที่หาน้ำจัว
คลิปนี้จบไปเท่านี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม